พี่มอส
น้องเมก
ลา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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา
อากาเยอะจะมาขับกัน
โอเคพี่เมอร์ครับพี่เมอร์รู้ไหมว่ารถบังคับเราเนี่ยคันไหนเนี่ยมีพละกำลังเยอะที่สุด
มา ไม่รู้ครับ
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะถามน้องเมฆบ้างน้องเมฆรู้ไหมครับ รู้ไหมเอ้ยน้องเมฆรู้เหรอน้องเมฆรู้ได้ไง <laughs> งั้นพี่เมอร์ครับ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกรถบังคับนะครับมาประลองกันไหม โอ้น้องเมฆชอบใจ โอเคไหม
คี
งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกรถบังคับแล้วก็มาประลองกันเลยโอเคไหมครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้รถบังคับมาเรียบร้อยแล้วรถบังคับพวกนี้นะครับพี่เมิร์กเป็นคนเลือกเองกับมือเลยใช่ไหมนี่นะครับและเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันนะครับนะโอ้น้องเมฆอะไรลูกอันนี้โฟล์คลิฟต์ได้แล้วเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับว่าคันไหนจะเป็นคนประลองพละกำลังก่อนเนอะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเล็กไปใหญ่นะโอเคไหมพี่เมิร์ก
โอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำสนามก่อนเลย โอเคครับตอนนี้ก็ได้เอ้ยพี่เมิร์กโอ้พี่เมิร์กนี่มันสนามรถนะไม่ใช่ที่นั่งสมาธิโอ้โห น้องเมฆจะนั่งมั่งเหรอลูกอ๋อน้องเมฆจะนั่งมั่งนะครับอ๋อน้องเมฆ เอาน้องเมฆนอนเลย <laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับรถบังคับนะครับที่เราเลือกมาเนี่ยก็พร้อมอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับนนให้เพื่อนๆดูไกลๆ
จะออกแล้วเขาจะออกจะไปชักเยอะกันแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะนำรถบังคับเรานะครับมาประลองกันว่าคันไหนนะครับจะมีพละกำลังเยอะที่สุดนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็ได้นี่รถคันแรกมาแล้วคันนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่เมิร์ก
คันนี้คือ อันนี้รถเทรลเลอร์นเมส
แล้วก็คันนี้
คันนี้รถมาครับ
รถบังคับจิ๋วไหนน้องเมฆครับน้องเมฆไหน
อ๋อมันติด
โอเคอันนี้รถบังคับอะไรลูกรถบังคับจิ๋วใช่ไหมครับ ใช่แล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้มาเป็นคู่แรกเนอะพี่มึงเนอะในการประลองพละกำลังกันครับตอนนี้เดี๋ยวเราขีดเส้นก่อนนะ มาครับ ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนคันก่อนนะครับเนื่องจากว่าเทรลเลอร์ของน้องเมกนะครับ
ไม่ได้ชาร์จเบ็ด
<laughs> ไม่ได้ชาร์จแบตนะครับลืมชาร์จแบตนะครับเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสปีดนะครับนี่สปีดกับ รถบังคับจิ๋วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครจะมีกำลังเยอะกว่ากันนั่นเองนะครับตอนนี้สปีดนะครับขอเติมอะไรนะ
อุ้ย
ไอพ่นก่อน นี่เอาปิดฝาปิดฝาปิดฝา หานะครับ
นะ
ปึ๊บเรียบร้อย ปิดฝาแล้วนะครับพี่เมิร์กพร้อมยังครับพร้อมแล้ว1 2 3
อย่าเพิ่งนะเราต้องเปิดไอพ่นช่วย
เอาเปิดพ่นก่อนเอา1 2 3โอ้โห
ไม่ปะ
โอ้ดูถึงหน้าไปเลยโอ้ดูโอ้รถลงครับจิ๋วสู้ไม่ได้นะครับ
พี่เมิร์กถอยใช่ไหมเมื่อกี้
พี่เมอร์กต่อยนะครับมันก็เลยทำให้มีพลังโอเคครับรอบนี้กลายเป็นว่า
พี่สปีด
พี่สปีดนะครับเป็นผู้ที่มีพละกำลังเยอะกว่านะครับต่อไปเป็น3 1 7อ่ะนะครับ
ทำเจ็ดหรอ ครับ
ต่อไปเป็น3 1 7กับ
ครับ
สปีด
ใช่
ดูนะครับว่าใครจะมีพละกำลังมากกว่ากันพร้อมยังครับ
ครับ
1 2 3ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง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 เฮ้ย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 กินกันไม่ลงกินกันไม่ลงกินกันไม่ลงยังไงพี่เมอร์กยังไงเอาแล้วโอ้โหตอนนี้นะครับสูสีมากเลยเฮ้ยพละกำลังเท่ากันเลยล่ะพี่เมอร์กทำไงดี เอาดูเอาไม่นุ่นทำเร็วเร็วเร็วเอาแล้วก็ไม่นุ่นลากมาแล้วลากมาแล้วเอาเกินยังไม่เกินยังไม่เกินไม่นุ่น โอเคครับตอนนี้ครับ3 1 7ก็ถูกสปีดลากออกมาเลยนะครับแต่ต้องใช้เทคนิคนิดนึงเนอะในการลากนะเพราะว่า
เพราะว่า
สองคันนี้พละกำลังเท่ากันนะครับโอ้โหเอาเป็นว่านะครับสปีดก็เป็นคันที่มีพละกำลังเยอะกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าใช้เทคนิคช่วยเนอะพี่เมิร์กเนอะโอเคต่อไปเป็นอะไรดี ทางเรียบไหม
เอาดิ
โอเคครับเดี๋ยวเอาทางเรียบมาประลองกำลังกับสปีดนั่นเองตอนนี้นะครับ
ใช่
สปีดนี่สปีดเปลี่ยนฝั่งมาเป็นฝั่งนี้แล้วนะครับสปีดกำลังจะเจอกับทางเรียบนะครับทางเรียบเนี่ยเป็นรถคันที่แรงที่สุดนะครับถูกใจเราที่สุดเลยนะ
ใช่ อันนี้เปิดไฟได้เลย
เปิดไฟได้ด้วยนี่นะครับตอนคืนนี้วิ่งเห็นชัดเลยครับต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาประลองนะครับกำลังกันดูที่ว่าทางเรียบเนี่ยจะมีกำลังเยอะกว่า
คัน
ใครกว่าสปีดไหมนะครับอ้าวพร้อมยัง1
ปี
2 3ไป โอ้โหได้ยกเลยท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห
Okay.
เป็นไงอะ โอ้โห
อ่ะพี่เมิร์กลองวางสิ
โอ้โหเอากินหนึ่งนิดนึงเอา
หนึ่งเอาเดี๋ยวสิ
โอ้โห เอาเดี๋ยว เอากินหนึ่งกินหนึ่งโอ้โห เอาพี่เมิร์กเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง1 2 3เอา โอ้โห ทางเรียบยิงขาดเลยอะเดี๋ยวเราจะให้สปีดนะครับเปิดไอพ่นดูนะครับแล้วก็ลองดูพละกำลังนะครับว่าจะแข่งกับ
ทางเดียว
ทางเรียบได้ไหมนะพร้อมยังนี่นะครับพร้อมยังพี่เมิร์ก1 2 3โอ้โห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  เอาแล้วโอ้เรียบร้อย
ที่ได้พูด
โอ้ยขนาดเปิดไอพ่นยังสู้ไม่ได้นะครับโอ้โห
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆว่าขนาดเปิดไอพ่นเนี่ย
ใช่
นะครับพละกำลังก็ยังไม่เทียบเท่านะครับทางเรียบนั่นเองนะครับโอ้โหทางเรียบนี่
ทาง แรก ทางเรียบ แรงกว่า
ทางเรียบมีพละกำลังเยอะกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นทางเรียบกับรถเล็ก
ป๊าป๊าพี่จ๊ะรับความแล้วก็ยัดหน้าเล
โอ
ย้
บอกว่าทางเรียบนี่มีพละกำลังเยอะมากเลยนะ
หงายท้องเลยอ่ะ
<laughs> สุดยอดเลยโอเคครับต่อไปเป็น
รถเล็กกับ
ทางเรียบโอ้โหคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถเหล็กเนี่ยนะครับเราให้ฉายาว่าเป็นแรงปลายนะแต่คันนี้ครับแรงเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะครับเราดูพละกำลังนะครับว่าใครจะเป็นยังไงนะพร้อมยังพี่เมิร์ก 1 2 3ไป โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ลากกลับมาลากกลับมายังไงเอาดิโอ้โห ดูหน้ายกเลยได้ไหม เอาโอ้ยได้ยกเหมือนกันโอ้โหโอ้โหได้ไหม
ไม่ได้กด
เฮ้ยโอ้โหเรียบ้ร้อยนะครับ
โอ ไม่ดีกว่า
เป็นทางเรียบ นะครับมีพละกำลังเยอะกว่านั่นเองนะครับโอ้โหแน่นอนอ่ะ
โอ้
โอ้โหแต่ว่าถ้าเกิดแข่งกันจริงๆนั้นเดี๋ยวแม่นะพี่เมิร์กต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดไฟที่ลานดินกันสักหน่อยเนอะว่าคันไหนเนี่ยครับจะเร็วกว่ากันเนอะแต่ว่าอันนี้นะวัดพละกำลังไปก่อนนะครับโอ้โหอ่ะเป็นทางเรียบเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับโอ้โห อ่ะต่อไปเดี๋ยวเป็นใครดีพี่เมิร์กต่อไปนะครับเป็นระหว่าง
ทางเรียบกับหุ่นยนต์
นี่ หุ่นยนต์นั่นเองนะครับอ่ะหุ่นยนต์โชว์แปลงร่างหน่อย โอ้เดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆกดค่อยๆกดค่อยๆกดครับขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นได้ไหมเอาไม่ได้
มันลง
ขึ้นมาอีกหน่อยมันหลบ โอเคพอนี่ตอนนี้หุ่นยนต์นะให้ดูนิดนึงนะครับนี่แปลงร่างมาแล้ว
เฮ้ยเราแปลงร่างแล้วเราแข่งแบบแปลงร่างได้ปะ
ได้ที่ได้นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแข่งแบบแปลงร่างพี่เมิร์กมาประจำที่ครับโอเคพี่เมิร์กพร้อมไหมนี่ครับทางเรียบยังเป็นผู้ที่มีพละกำลังเยอะที่สุดนะครับพร้อมยังพี่เมิร์ก
น้อย พร้อม 1 2 3
เอาละครับเอาดิโอ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์อุ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ยังไงหุ่นยนต์ชนะทางเรียบอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์ชนะทางเรียบ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว เฮ้ย หุ่นยนต์ชนะทางเรียบ โอ้โหทางเรียบพี่มาร์ค ทางเรียบเสียแชมป์อ่ะ โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ทำไม ไหนไม่หมดนี่เห็นไหมไม่หมดนะครับแบตไม่หมดนะ โอ้โห
พี่เมิร์กต้องถอยหลังสิถ้าพี่เมิร์กว่าเขาแบตหมดอ่ะ
โอ้โหนี่ไม่หมดนะครับเดี๋ยวนะดูเป็นไง
เห็นไหม โอ้
เฮ้ย
จับเขาตั้งแล้วจับหุ่นยนต์ตั้ง
ทางเรียบแพ้หุ่นยนต์นะครับเพื่อน
เนี่ยดูหุ่น
ๆเอาดิเอาดิ
อ่ะเดี๋ยวพี่เมิร์ก
เอาดินะครับ โอ้โห ดูนะครับดูโอ้โห
เราคิดว่าทางเรียบจะแรงกว่า
โอ้โหพี่เมิร์กเป็นไงเราทางเรียบที่ว่าแน่นะครับ <laughs> หุ่นยนต์ นี่นะครับนี่คือผู้ชนะโอ้โหด้วยพลังของเบกตอนนะครับโอ้โหทรานส์ฟอร์เมอร์ เอาชนะทางเรียบโอ้โหไปได้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสำหรับรถหุ่นยนต์นะครับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่เมอร์ครับ พี่เมอร์จะเอาอะไรมาสู้กับรถหุ่นยนต์ครับ ต่อไปเป็น
วันนี้กับหุ่นยนต์
โอเคครับต่อไปเป็นโพลิกับหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์นี่สร้างเซอร์ไพรส์อย่างแรงเลยนะมีพลังกำลังมากกว่ารถทางเรียบนะครับโอ้โหแหมนะถึงไม่แรงแต่มีกำลังเยอะเพราะว่าเขาเป็นออโตบอทนะครับผมโอเคอ่ะต่อไปนะครับเป็นโฟล์คลิฟต์นะเดี๋ยวเรามาดูโฟล์คลิฟต์นะครับว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนเป็นมาครับสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อย
เดี๋ยวตอนสตาร์ท
โอ้โหไงล่ะ นะโชว์ยกหน่อยโชว์ยกหน่อย อ๋อนี่พี่เมิร์กกดสเปรย์ อ่ะโชว์ยกหน่อยโชว์ยกหน่อย ลง กดลงนี่อ่ะพอตอนแข่งเดี๋ยวเราจะปล่อยสเปรย์ด้วยนะเป็นเทอร์โบนั่นเองนะครับพร้อมยัง
พบ
สเปรย์นะครับปล่อยมาแล้วนี่พร้อมยัง
ควัน
พร้อมนะครับอ้าว 1 2 3อุ้ยโฟล์คลิฟต์ยังไงอุ้ยยังนิ่งอยู่นะครับ ยังนิ่งอยู่โอ้โห โอ้โห ลากไปไหมลากไปไหมพี่เมิร์กโอ้โหพี่เมิร์กสำรวจ
โอ้ยตอนนี้ยังไม่ขับอะไร
โอ้ยหุ่นยนต์แข็งแกร่งมากอะ เอายังไง โอ้โห เอาพี่เมิร์กเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ดูพี่เมิร์กครับ นี่ นี่หงายแล้วพี่เมิร์กอุ้ยหุ่นยนต์แล้วไงหุ่นยนต์แล้วไง เอาพี่เมิร์กเอาอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วยังไงพี่เมิร์กอีกนิดเดียวพี่เมิร์กอีกนิดเดียว นี่อีกนิดเดียวพี่เมิร์กอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาแล้วโอ้โหคู่นี้นี่สู้กันนานเลยเอาพี่เมิร์ก หวิดแล้วเอาเรียบร้อยเลยโอ้ยัง พี่เมิร์กสู้อยู่พี่เมิร์กสู้อยู่ พี่เมิร์กยังสู้อยู่นะครับเอาอีกโอ้โหหุ่นยนต์โอ้โห
โอ้ย จบไหมยัง
หุ่นยนต์ เอาครับ โอ้ยพี่เมิร์กเก่งนี่เอายังไงโอ้โหคู่นี้สู้กันนานเลย เอาสู้กันนานเลยพี่เมิร์กดึงโอ้ยหวิดแล้ว เรียบร้อยผมนี่
อันนี้ ไม่ใช่เพราะรถเพราะเทคนิคคนขับ ถอยให้เขาลากทำไมคะ เก่งจังไงถึงก็เอารีโมทมาเก่ง
ถอยหลังแพ้เฉยเลยนะครับอันนี้
จะเล่นเทคนิคไงจะใช้เทคนิคถอยหลังแล้วจะตัวเองจะกระชากไงปรากฏว่าโดนเขาดึง
โอ้ โอ้ เรียบร้อยนะอ่ะถือว่าโมลิฟก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับโอเคพี่หุ่นยนต์ก็
ต่อพี่แม่ไง
ชนะ ชนะเฉยเลยนะครับโอ้ชนะครับชนะเพราะว่าโฟกลิฟต์เป็นคนถอยหลังนะครับ โอ้อะต่อไปเดี๋ยวเอาพี่หุ่นยนต์ไปเจอกับใครดี
ฮะ
ไปเจอกับเบอร์8ดีกว่าพี่เมิร์ก
ไม่ไหนอะ
เบอร์8เบอร์8เบอร์8
พี่เมอร์ปิดเครื่อง
เบอร์ 8อ่ะพี่เมิร์กปิดเครื่องก่อนครับ
ปิดเครื่องปิดเครื่องโฟกลิฟต์ของหนูอะ
โอเค ปิดโฟกลิฟต์ก่อน โอเคตอนนี้โฟกลิฟต์ดับเครื่องแล้ว
นี่ คำคมนี้ใช้ได้เลยนะอะไรนะ รถรุ่นไหนไม่สำคัญ <laughs> ที่ สำคัญอยู่ที่คนอยู่หลังพวงมาลัย
เอาหานะพี่เมิร์กนี่โอ้ไปเดี๋ยวต่อไปเป็นเจอเบอร์8ครับสักครู่หนึ่งพี่เมิร์กครับ
ครับ
อ๋อต่อไปเป็นเบอร์8กับหุ่นยนต์นั่นเองนะครับโอ้โห เราเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เราโฟเรียเมื่อกี้หนูถอยหลังให้เขาชนะ
นะครับ ขึ้นอยู่กับนะครับรถคันนั้นนะครับใครอยู่หลังพวงมาลัยนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคครับต่อไปเป็นนะครับหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์นี่ก็ชนะมาหลายสมัยนะใค่รจะเป็นคนที่มีพละกำลังเยอะที่สุดนะครับพร้อมยังครับ
ใช
1 2 3
ไป โอ้โห
เอ้า
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้
มันแรงอ่ะ
อ่ะพี่เมิร์กเดินหน้ารถพี่เมิร์กไปหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเรากดพร้อมกัน
ทีนึงครับ ทีนึงครับอีกทีนึงทีนึงเอา1 2 3โอ้โห ต้องบอกว่าเบอร์8นี่มีพละกำลังเยอะมากนะครับเอาไปสิเอาสิโอ้โห
เดินหน้าเลย
2 3ไป โอ้โหนะครับต้องบอกว่ารถพี่เมิร์กเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแรงมาก
แรงจนหลักไม่ดี
แรงจนแบบคือว่ารถเนื่องจากว่ารถเขาเบานะครับโอ้โหต้องบอกว่าแรง
<laughs> ใช่เฮ้ย
torque เยอะนะครับแต่
ถ้าเราอยากลองแบบเอาอะไรมาให้มันหนักอะ
อ่ะลองดูเดี๋ยวเราจะลองหาอะไรหนักๆมา
มาเถิดเอ้ยมา
turn รถนะครับ
บรรทุกน้ำหนัก
มันทุกน้ำหนักหน่อยนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมัน
ไม่ปิวอ่ะเออ
ไม่เบาเกินไป นี่นะครับนี่เราเอาอะไรมาถ่วงนิดนึง นะครับเพื่อให้ดูแล้วเนี่ยมันมีน้ำหนักหน่อยนะครับ นี่ โอเคตอนนี้นะครับเราก็ไปหาอะไรมา turn รถพี่เมิร์กนะครับเพื่อให้ดูแล้วมันไม่เบาเกินไปนะครับจะได้ดูแล้วเนี่ยเวลาล่าเนี่ยจะได้ สูสีหน่อยนะครับโอเคพร้อมยัง1 2 3ไป นี่เป็นไงเราโอ้โหบอกแล้วนะครับบอกแล้วนะครับโอ้โห ดูครับโอ้โห โอ้โหขนาดมีเหล็ก turn นะครับอ้าวเอายังไงเรียบร้อยอีกแล้ว
ถอยหลังกระชากอีกแล้วครับ
หลังกระชากนะ
เทคนิคดี
โอ้โห วิดเสียแชมป์ ต้องบอกว่าวิดพ่ายครับโอ้โห
รีบกลับเอาหินเธอเลย
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอา
1 2 3
นี่โอ้โหดูดิดูโอ้โหเอาใหม่ทีแล้วดูโอ้โหพี่เมิร์กเอาครับยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังไงยังนี่โอ้โห
เหยียบ
เอาเดี๋ยวอีกทีนึงโอ้เรียบร้อยอีกทีนึงพี่เมอร์กอีกทีนึงเรียบร้อยเลยครับโอ้
เย้
อ๋อ
โห
อ่ะก็คือว่าถ้าเราไม่เอาหินเทิร์นนี่ก็เนาะ
โอ้โหรถคันนี้ต้องบอกโอ้
เร็วเร็วเร็วอยู่เร็ว
ย ไม่น่าแรงนะครับนี่เบอร์8นี่ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
เว้ย เบอร์
ใช
โอ้
เป็ด
่
โหกลับเป็นมีพละกำลังเยอะน่าดูนะครับ
วายวาย
ใช่
โอ้โห
แต่เบา
แต่รถเขาเบานะครับนั่นเองแล้วเลยทำให้เขาเรียกว่าอะไรจุดสมดุลในการลากเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับสรุปว่าเบอร์8เนี่ยครับมีพละกำลังเยอะกว่าหุ่นยนต์นั่นเองนะครับพี่เบอร์ครับต่อไปเป็นเบอร์8จะเจอใครครับ
ใช่
ตุ๊ก
โอ้เจอกับตุ๊กตุ๊กนั่นเองนะครับไปเป็น
ตุ๊กกับ
เบอร์8
เป็ดเบอร์เป็ดเบอร์เป็ดมีไฟด้วย
เนอะอ๋อเหรอโอเคครับเดี๋ยวเราดูครับว่าตุ๊กตุ๊กกับเบอร์8นะครับใครจะมีพละกำลังมากกว่ากันนั่นเองนะครับพร้อมยัง
เดี๋ยวตุ๊กตุ๊กขอเปิดก่อน
เอาเปิดก่อน
เปิดสเปรย์
อ๋อสเปรย์เปิดนะ มาแล้วอ้าวมีฟันไหมอ่ะ
ของไม่มี
อ้าว
เราใส่น้ำน้อยเกินเหรอ
เหรออ้าวทำไมตุ๊กตุ๊กฟันไม่ออก
ของไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว
อ๋อต้องใส่น้ำเยอะๆ
มานุ่งลองกดดู
โอเค
โอเคครับฟันมาแล้วนะโอเคพร้อมยัง1 2 3วันนี้แหละของแท้โอ้ยโอ้ยหงายหลังทั้งคู่ โอ้โห เดี๋ยวเอา1 2 3โอ้โหโอ้โห
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเบอร์8เบอร์8เบอร์8พละกำลังอย่างเยอะอะลากตุ๊กตุ๊กหงายหลังอะลากทีนึง
หนึ่งสองสาม
โอ้โหดู โอ้ตุ๊กตุ๊กสู้ไม่ได้นะเอาลากเลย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 เบอร์8แต่ที่จริงแล้วเบอร์8ชนะไปแล้วนะครับ โอ้โห ลากหน่อยนึงลากหน่อยนึงเบอร์8ยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้โหดูเอาเบอร์8ลากดู8ลากเลยลากเลยลากเลยลากอีกลากอีกเบอร์8ลากอีกเบอร์8ลากอีกเบอร์8ลากอีก
เฮ้ย
เบอร์8ลากอีกเรียบร้อยนะครับโอ้โห เบอร์8ต่อไปเป็นคันไหนดีพี่เมิร์ก
เอาคันไหนมา
เบอร์8เจอใครดี
เบอร์เป็ด ใหญ่งูใหญ่ไปเลยถึงบ้าน
นี่นะครับเดี๋ยวเอาเบอร์8เจอเทรลเลอร์ใหญ่ดีกว่านะครับนะจัดไปหนักๆเลยตอนนี้นะครับโอเคครับพร้อมยังพี่เมิร์กเอ้ยเบอร์8นี่เห็นเล็กๆอย่างนี้นี่พริกขี้หนูนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองกับรถคันใหญ่เลยนะตอนนี้1 2 3ไป โอ้โห ดู
ดูดิ
นี่ดูยกเลยนะครับยกเลยเอาพี่เมิร์กยังไงเอาพี่เมิร์กเรียบร้อย
พี่เมิร์กทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
พี่เมิร์กทำไรครับเอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยว โอ้พี่เมิร์กอยากชักเยอะนะครับโอ้โห
หญิงก็ไม่ไหวเลย
หนึ่ง
เอาใหม่นะครับ 2 3โอ้โหดูครับโอ้โหนี่ โอ้คันนี้ลอยแล้วแน่ๆนอนๆแล้วครับว่าคันนี้ไม่เดินหน้าแน่นอนนะครับโอ้โหนี่สบายเลยดูครับ
นิ่มๆเลย
โอ้โหนิ่มๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวถือว่าเป็นเบอร์8ชนะไปแล้วกันนะครับ
โอเคค่
เย้
โอ้โห
ะ
โอเคพี่เมอร์ครับคันสุดท้ายของเรานี้เดี๋ยวจะให้เบอร์8เจอใครครับ เจอกับรุ่นพี่นะครับบิ๊กฟุตเล็กนะครับเจอกับบิ๊กฟุตใหญ่นั่นเองต่อไปก็เป็นนี่บิ๊กฟุตนะครับพี่ใหญ่เราเอาพี่เมอร์ลองมาครับพี่เมอร์ดูหน่อยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกล้องจับไม่ทันเลยนะครับเดี๋ยวมาวัดกับเบอร์8ดูนะครับว่าใครจะมีพละกำลังที่เยอะกว่ากันนะครับ นี่มาแล้วเดี๋ยว ไปให้แม่ผูกเชือกก่อนเร็ว
ลอง ขี่มาหาแม่
เดี๋ยวรถถอยหลังแป๊บนะ
ชนกองสบอ
มีตลาด
อันนี้เราเปิดโหมด speed แรงสุดเลยนะ นะครับ
แม่คาดว่าวันนี้ไม่น่าจะได้ผูก <laughs>
<laughs> โอเค
โอ้ ใจเย็นครับใจ
ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับทั้งสองคันนะครับมาดูนะครับว่าเบอร์8หรือพี่ใหญ่ของเรานะครับนั่นคือบิ๊กฟุตใหญ่นะครับนะว่าใครจะมีพละกำลังเยอะกว่ากันนั่นเองนะครับพร้อมยังพี่เมิร์ก
ครับ
1 2 3โอ้โห โอ้โห
ไม่
เชือกขาดเลยอะ
ใช่เชือกขาด
โอ้เชือกขาดเลยอะ
ไม่เกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยว
โอ้โห
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่
กับรถ
โอ้โห
มก
มันแบบมันวิเดียวเลยอะพี่เมิร์ก
โอ้โหเร็วเลย
โอ้โหต้องบอกว่าเชือกขาดเลยอะไหนไหมเพื่อนๆดูหน่อย
โอ้ยคือแบบมองไม่ทันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
โอ้โห ดูดิ
โอ้โห
โอ้โหดูความแบบเขาเรียกว่าอะไรพละกำลังของบิ๊กฟุตคันนี้นะครับโอ้โหพี่เมิร์กเชือกขาดเลยอะ
ต่อไม่ได้เฉยเนี่ย
โอ้โหสุดยอดนะสมแล้วนะครับที่เป็นอะไรนะพี่เมิร์ก เป็นอะไรนะพี่อะไรนะ
พี่
พี่อะไร พี่ใหญ่
พูดเยอะ
พี่เลยนะครับสมแล้วนะครับที่เป็นพี่ใหญ่นั่นเอง
พี่เพื่อนดูอีกพี่เพื่อนดูอีกทีนะ
อีกทีนึง โอ้ เอาครับออกมาครับออกมา
นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอา
โอ้ บังคับตื่นเต้นนะครับตอนนี้
บังคับเองบังคับเองตื่นเต้นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็โอ้โหพละกำลังนะครับก็ทดสอบไปนะเซอร์ไพรส์ที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์นี่ <laughs> หุ่นยนต์นี่มีพละกำลังนะครับได้พลังของออโตบอทมานะครับมาเมกาทอนนะครับโอ้โหยอดเล่
นี
ย ออปติมัสนะครับโอ้โหสุดยอดนะสำหรับหุ่นยนต์นะครับ
ชิบ
ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะแต่ที่สุดแล้วนะครับก็เป็นคันนี้นะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับคือบิ๊กฟุตนั่นเองโอ้โหเชือกขาดเลยนะครับแรงมากเนอะ
ใช่เจี๊ยบขาด ใช่แรงแบบยังไม่ตั้งตัวเลยป๊าป๊านับ1
แรงจริงๆนะครับอ๋อ
2 3รถวิวเสียบขา
ต้องบอกว่าอะไรนะคันใหญ่ก็ต้องแรงนะเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝาก
ใช่ ฝากกดไลค์
กด
subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับไปแล้วครับ